ตัวใหญ่ตัวใหญ่ จะลองตีตรงนี้ดูครับ กะปอมA นะครับผม กัดไม่โดน กัดไม่โดนครับกัดไม่โดน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โดนครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โดนครับ โดนเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โดนครับ โดนเลย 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 นี่ครับผม ไซส์ใหญ่เลย ครับ ครับ กัดกะปอมA นะครับสีดำนะครับผม กัดไปทีนึงนะครับกัดไม่โดนนะครับตีย้ำไปนะครับนี่ครับไซส์เป็นโลนะครับ กะปอมA สีดำนะครับผม หมายเป็นหมายคลองนะครับ อันนี้น้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ ลองตีข้างๆนี่ครับเป็นหญ้าแห้งนะครับกับผักตบนะเป็นช่องตรงนี้ครับ ได้เรื่องเลยครับผม กะปอมA นะครับเหยื่อจากค่ายจัมนะครับตัวเบ็ด CO นะครับ นี่โอ้ย กัดแล้วส่งสายนะครับสายวิ่งไป <laughs> ก่อให้ตึงนะวัดสวนนะครับ ฝากด้วยครับผมกะปอมเอครับเหยื่อจากค่ายจำนะครับ ไซส์เป็นโล <laughs> สุดยอดมากครับ เดี๋ยวซ้ำที่เดิมนะครับ ขี่ได้อยู่ริม กอหญ้าแห้งนี่ครับ กะปอมเอนะครับตัวเดิม สายฝัง โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ที่เดิมเลย นี่ ที่เดิมเลยที่เดิมเลย ย้ำที่เดิมครับ เปิด นี่นะครับ กัดที่เดิมนะครับ กัดเป็นกระปอมเอนะครับนี่ครับปอมเอสีดำนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับนี่ ไซส์ใหญ่นะครับ ปอมเอสีดำนะครับ ผมได้ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วลองตีย้ำดูนะครับมีตัวกัดนะครับผม ปอมเอ รู้เรื่องเลยครับ เหยื่อจากค่ายจำว่ายน้ำเป็นหนึ่งนะครับเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับ น้ำไม่ค่อยใสมากนะครับน้ำน้อยๆนะครับ นี่ครับ ในเรื่องนะครับผมกะปอมเอเหยื่อจากค่ายจำว่ายน้ำเป็นหนึ่งฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับ ครับหมายข้างทางนะครับ โดนนะครับ โดนนะครับ กี่ไม้เอง ของใหญ่ ตีสองไม้ ไซส์เพโล ตัวนี้ ดันตามมากัดเลยนะครับ นี่ เดี๋ยว gripper อยู่ไหน นี่นะครับผม ศรพิษอยู่ในปากเลยนะครับ ไซส์เบิ่มเลยครับ ไซส์เป็นโลกว่าเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมปลดกล้องดูกันครับ ตีไปสองไม้ รู้เรื่องเลยครับผม นี่ครับ ปลาช่อน ไซส์ใหญ่นะครับ กัดศรพิษ33ครับ ศรพิษสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ นี่ครับผม เริ่มเลย น่าจะมีโลนิดๆนะครับตัวนี้ กับกบยางศรพิษสภาพไม้นี่ครับ เป็น ข้างทางนะครับ ขี่มาเจอลองเดินเข้ามาตีดูนะครับ โอ้มีตัวไซส์ใหญ่เลยนะครับตรงนี้ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับกบยางศรพิษนะครับ 3.3 เหยื่อจากค่ายจัมป์บายนะเป็นหนึ่งนะครับ ไซส์เป็นโลกว่า สุดยอดมากครับ